จู่ๆก็มีเสียงร้องดังขึ้นมาจากในห้องนั้นพร้อมกับเสียงพูดออกมาจากในไมค์ว่าไม่ไม่ อย่า อย่าเอาแก๊สของพวกเราไปเปิดแก๊สมาเปิดแก๊สให้พวกเราเดี๋ยวนี้ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วครับผม โอ้โหวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคุณผู้ชมมาไวไปไวมากไม่ได้ฮะเพราะว่า อี พี ที่แล้วนี่ยอดวิวเฮี้ยมากเลยครับผม <laughs> บางคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่ยึดติดกับยอดวิวเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ายอดวิวมันผันผวนกับคอมเมนต์ผมไปอ่านมาก็แอบเศร้าใจนะครับบอกว่า <laughs> พี่เอฟครับทำไมเรื่องในวันนี้มันฟังแล้วมันแสบหูเหลือเกินไอสัตว์กูพูดตรงๆนะลืมชาร์จไมค์ wireless อะแต่วันนี้ใช้ไมค์ wireless แล้วเนี่ย ได้ยินใช่ไหมน่าจะได้ยินแหละเสียงมันก็จะคมชัดคมใสเหมือนนักร้องแบบว่าวัยสรุ่นกำลังแตะอ่อนยังอม motherfucker
ทำเพื่อใคร
ก็ช่างไม่ครับผมเพ้อครับผม <laughs> อ่ะกลับมาเข้าสู่รายการของเราดีกว่า และสำหรับหัวข้อหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ติด top three คนขอมาเยอะที่สุดเลยและคนเนี่ยอยากให้ทำมาตั้งแต่ อี พี แรกๆแล้วด้วยแต่ที่ผมเนี่ยไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำเนี่ยก็เพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ <laughs> ก็เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย YouTube เขามีกฎใหม่ออกมาเยอะแยะมากมายซึ่งกฎเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เนื้อหาหรือสิ่งต่างๆบางอย่างมันไม่สามารถทำได้มันอาจจะด้วยเนื้อหาความรุนแรงการบรรยายสิ่งต่างๆที่น่ากลัวเกินไปอะไรแบบนี้แต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ research ไปว่าเออจริงๆเรื่องนี้คนหลายๆคนที่เขาทำช่อง YouTube กันเนี่ยก็ทำเรื่องนี้ออกมากันหลายช่องมากๆและคิดว่าเออมันก็น่าจะทำได้ถ้าเรา present ออกมาให้มันไม่ได้น่ากลัวเกินไปและคิดว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาก็เลยตัดสินใจทำเรื่องนี้ขึ้นมาในสัปดาห์นี้นั่นเองครับโดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นั่นก็คือการทดลองให้คนอดนอนของรัสเซียหรือรัสเซีย sleep experiment เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับเอ้ยผมจะบอกว่าเรื่องนี้พอพูดชื่อมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตหรือท่องโลกอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ยเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะเคยได้ยินอย่างแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทดลองที่โลกโซเชียลออนไลน์ได้มีการแชร์บอกต่อกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเว็บบล็อกทั่วไปเว็บข่าวสารหรือเว็บอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการทดลองในช่วงสมัยปลายสงครามโลกครั้งที่สองว่ากันว่าการทดลองนี้นำคนเป็นๆมาอดนอนไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์โดยการใช้ตัวยาตัวหนึ่งกระตุ้นให้ตื่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งการทดลองนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยจะนำไปใช้ในสงครามโดยการให้ทหารของเขาได้รับยาเหล่านี้และตื่นตัวพร้อมรบอยู่ตลอดเวลานั่นเองแต่ผมจะบอกว่าการทดลองครั้งนี้มันก็น่ากลัวกว่าที่คิดเพราะผลการทดลองครั้งนี้เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนให้คนธรรมดา กลายเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นั่นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่าหัวข้อนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าดูคลิปกันนะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สี่หมื่น ไลค์เหมือนเดิมครับผมสัปดาห์ที่แล้วมันไม่ถึงอ่ะช่วยหน่อยแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเอาเป็นว่าทุกคนพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาในคลิปกันเลยครับ ย้อนความกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เราเนี่ยเคยได้มีการจดบันทึกไว้ถ้าหลายๆคนลองไปศึกษาดูจะรู้ว่ามนุษย์เรานั้นก่อนที่จะมีสังคมก่อนที่จะมีอารยธรรมต่างๆนานามากมายเนี่ยก็มีการต่อสู้รบราฆ่าฟันกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งการต่อสู้รบราฆ่าฟันเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเรื่องของการใช้อาวุธมาเรื่อยๆตั้งแต่การใช้อาวุธจากธรรมชาติหินไม้หรือสิ่งต่างๆที่เราหาได้จากตามในป่าจนมาในยุคหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีการดัดแปลงในการใช้ธนูในการใช้หน้าไม้ในการใช้โล่ใช้ดาบต่างๆนานามากมายและมาถึงในยุคก่อนปัจจุบันนั่นก็คือการใช้อาวุธหนักหรือว่าพวกปืนไฟนั่นเองซึ่งการใช้อาวุธหนักปืนไฟหรือรถถังต่างๆเนี่ยจะนิยมมากในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างใหม่และทั่วโลกที่ทำการสงครามอยู่เนี่ยสนใจมากๆเพราะว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงแต่พอมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแนวคิดนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้นมีการนำวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่ากันว่ามีหลายๆประเทศเนี่ยทำการทดลองอย่างลับๆแบบไม่บอกกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเขาได้ทำการจับเฉลยศึกของสงครามมาทำการเพาะเชื้อโรคและทำการเก็บเชื้อโรคเหล่านั้นไปทำเป็นอาวุธชีวภาพหรือแม้แต่ประเทศเยอรมันที่มีการทดลองประหลาดๆเยอะแยะมากมายหรือแม้แต่การทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของทางสหรัฐอเมริกาที่มีพลังอนุภาคทำลายล้างสูงอย่างแฟตแมนและลิตเทิลบอยที่เราเห็นในหน้าประวัติศาสตร์นั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีการดัดแปลงมาจากวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะเอามาต่อสู้ในสงครามโลกทั้งนั้นเลยแต่ผมจะบอกว่ามันยังมีอยู่อีกหนึ่งการทดลองที่ทั่วโลกเนี่ยสนใจกันอยู่มากและทั่วโลกเนี่ยตั้งคำถามว่าถ้าการทดลองครั้งนี้สำเร็จออกมามันจะเป็นยังไงและระหว่างผลการทดลองนั้นมันมีผลอะไรบ้างกันแน่โดยการทดลองที่ผมพูดถึงตรงนี้นั่นก็คือการทดลองให้คนอดนอนของประเทศรัสเซียหรือรัสเซีย Sleeping Experiment นั่นเองครับสำหรับการทดลองการอดนอนของรัสเซียหรือรัสเซีย sleep experiment ตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลที่มีบันทึกไว้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าการทดลองครั้งนี้เป็นการทดลองของรัสเซียในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หรือในช่วงปลายสงครามเย็นที่ตอนนั้นรัสเซียกำลังปะทะกับสหรัฐอเมริกาอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องขอบอกเลยว่ารัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการทดลองอย่าง ลับๆอยู่ไม่ต่างจากญี่ปุ่นเยอรมันหรือสหรัฐอเมริกาเลยแต่การทดลองของรัสเซียตรงนี้จะแตกต่างกับประเทศเหล่านี้อยู่นั่นก็คือรัสเซียเนี่ยยังมีความสนใจในอาวุธหนักหรือว่าปืนไฟเหล่านั้นอยู่แต่ประเทศอื่นๆที่ผมกล่าวมาเหล่านี้เนี่ยเขากลับไปสนใจเกี่ยวกับอาวุธทางเคมีชีวภาพไปทางเชื้อโรคไปทางเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์กันซึ่งในตอนนั้นรัสเซียเขามองว่าอาวุธเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมของมันและยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่สามารถนำมาใช้ได้เขาเลยเริ่มการเพ่งเล็งและสนใจไปที่อาวุธหนักที่นิยมกันในยุคปัจจุบันนั่นเองครับแต่ข้อจำกัดในการใช้อาวุธหนักนั้นนั่นก็คืออาวุธหนักที่ผมพูดถึงนี้หรือปืนเนี่ยจะสามารถใช้ได้ในระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นถ้าเกิดว่าในช่วงมนุษย์เราที่มีอาการง่วงนอนหรือจำเป็นต้องนอนจริงๆเนี่ยอาวุธเหล่านั้นก็จะเป็นอัมพาตไปโดยปริยายเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ทางรัสเซียเขาต้องแก้ให้ได้ดังนั้นแล้วปัจจัยในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันนั่นก็คือปัจจัยแรกคือการแก้ปัญหาที่อาวุธปืนซึ่งแน่นอนว่าการแก้ปัจจัยตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆเพราะด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้นเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าสามารถพัฒนาอาวุธปืนให้มันถึงขีดจำกัดได้เพียงแค่นั้นไม่สามารถพัฒนาให้มันทันสมัยหรือทำให้มันมีประสิทธิภาพได้มากกว่านั้นแล้วเขาเลยได้ทำการตัดปัจจัยหนึ่งทิ้งออกไปและหันมามองและแก้ปัญหาปัจจัยสองแทนโดยปัจจัยที่สองนั้นนั่นก็คือการแก้ปัญหาปัจจัยตรงนี้ที่ตัวผู้ใช้นั่นเองครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกคือข้อจำกัดของมนุษย์เราที่ใช้อาวุธหนักนั้นก็คือมนุษย์เราจำเป็นต้องมีการนอนจำเป็นต้องมีการพักผ่อนซึ่งเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่สามารถโดนบุกโจมตีหรือสามารถโดนทำลายได้อย่างง่ายพวกเขาเนี่ยเลยคิดว่าถ้าพวกเขาจะเอาชนะจุดอ่อนตรงนี้ได้นั่นก็คือพวกเขาจะต้องทำให้ทหารของพวกเขาเนี่ยสามารถอดหลับอดนอนและไม่จำเป็นต้องนอนได้มากกว่าสิบห้าวันหรือสามสิบวันนั่นเองครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยคือมันเป็นข้อจำกัดของมนุษย์เราที่มนุษย์เราเนี่ยจำเป็นต้องนอนอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยต้องมี สามถึงสี่ ชั่วโมงถ้าเต็มที่อดหลับอดนอนได้เลยอย่างมากที่สุดก็ไม่เกิน สองถึงสาม วันถ้ามากกว่านั้นแล้วร่างกายเราจะเริ่มมีอาการรวนอาจจะมีอาการสมองเบลออาจจะมีอาการเห็นภาพหลอนหรืออย่างมากที่สุดถ้าอดนอนเกินเจ็ดวันก็อาจจะทำให้คนบางคนเนี่ยเสียชีวิตไปเลยก็มีเช่นกันครับซึ่งทีมผู้วิจัยของรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้มีการทดลองและได้มีการหาข้อมูลว่าทำยังไงที่จะสามารถทำให้คนเนี่ยไม่ต้องนอนทำให้คนอดหลับอดนอนได้เจ็ดวันสิบห้าวันหรือสามสิบวันหรืออาจจะมากกว่านั้นทีมผู้วิจัยชาวรัสเซียนั้นเขาก็ได้ผลิตตัวยาหนึ่งขึ้นมาที่ตัวยานี้เนี่ยจะทำการกระตุ้นสมองทำให้มีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าตัวยาตัวนี้ยังไม่สามารถนำไปใช้จริงกับทหารได้เพราะยังไม่ได้มีการทดลองเกิดขึ้นเขาเลยเริ่มการประกาศไปหาเฉลยศึกที่เขาจับมาได้ในช่วงสงครามโลกนั้นว่าถ้าใครต้องการที่จะเป็นอิสระให้ทำการแสดงตัวออกมาและคนเหล่านั้นจะต้องมาทำการทดลองหนึ่งอย่างกับทางพวกเขาและถ้าเกิดว่าการทดลองเป็นไปด้วยดีเขาจะปล่อยให้พวกคนเหล่านั้นเป็นอิสระนั่นเองครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่มีการประกาศออกไปก็ได้มีเฉลยศึกหลายๆคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากแต่พอคัดไปคัดมา กลับเหลือเพียงผู้ทดลองเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นเพราะว่าในการทดลองครั้งนี้จำเป็นจะต้องคัดเลือกคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นถ้าใครมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงและมีอายุที่มากเกินไปการทดลองครั้งนั้นอาจจะมีผลที่ถูกบิดเบือนออกไปหรือบิดเบี้ยวออกไปนั่นเองและหลังจากที่ได้มีการคัดคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางทีมผู้วิจัยเขาก็เริ่มการทดลองทันทีโดยการทดลองครั้งนี้นะครับคือการจับผู้ทดลองห้าคนนี้เข้าไปอยู่ในห้องที่มีเพียงแค่ไมโครโฟนกล้องวงจรปิดและท่อปล่อยก๊าซกับออกซิเจนเพียงเท่านั้นไม่มีช่องว่างไม่มีประตูไม่มีอะไรเลยและคนภายในจะไม่สามารถเห็นภายนอกได้เลยหรือพูดสั้นๆก็คือห้องปิดตายนั่นเองครับแต่ในห้องปิดตายนั้นเนี่ยตามข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าเป็นห้องปิดตายที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้นครบเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังสือที่นอนการใช้สุขอนามัยต่างๆห้องนมห้องน้ำคือเหมือนห้องนอนปกติทั่วไปที่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยแต่มันจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าคนเหล่านั้นจะต้องอยู่ในความมืดและไม่สามารถนอนได้นั่นเองครับ เสียงสัญญาณเริ่มขึ้นเป็นสัญญาณว่าเริ่มการทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในการเฝ้าดูการทดลองครั้งนี้เนี่ยในช่วงเวลาแรกเขาได้บอกไว้ว่าห้าวันแรกเนี่ยดูเป็นปกติมากๆทุกคนเนี่ยต่างพูดคุยกันเหมือนได้เพื่อนใหม่เวลาพบกันครั้งแรกเลยซึ่งในการทดลองห้าวันแรกเนี่ยตามบันทึกของระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยได้บอกไว้ว่าห้าวันแรกนั้นระดับออกซิเจนในเลือดของทั้งห้าคนเนี่ยเป็นปกติเหมือนคนทั่วไปเลยแต่พอวันต่อมาในวันที่หกนั้นทั้งห้าคนเนี่ยก็เริ่มมีอาการผิดแปลกไปอย่างชัดเจนโดยทั้งห้าคนนั้นเริ่มมีอาการหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นบางคนเนี่ยถึงกับเลิกคุยไปและไปอยู่ในมุมของตัวเองบ่นงึมงำงึมงำกับไมค์ของตัวเองอยู่โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาพูดถึงประเด็นอะไรกันแน่และพูดอยู่คนเดียวด้วยนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นอยู่เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ วันและพอรุ่งเช้าในวันที่เก้าเนี่ยก็ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นนั่นก็คือจู่ๆได้มีผู้ทดลองคนหนึ่งเนี่ยกรีดออกมาอย่างดังโดยไร้สาเหตุและกรีดเป็นระยะเวลายาวนานกว่าสามชั่วโมงจนสุดท้ายเนี่ยผู้ทดลองคนนั้นก็ได้อ้าปากค้างโดยไม่มีเสียงออกมาซึ่งทีมผู้วิจัยเนี่ยเขาคาดว่ากล่องเสียงของคนคนนั้นน่าจะแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเส้นเสียงเนี่ยน่าจะขาดไปแล้วด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยคือความแปลกที่เกิดขึ้นหลังจากทดลองมาได้แล้วเก้าวันแต่ที่แปลกไปกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คืออีกสี่คนที่อยู่ในห้องนั้นกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้กับบุคคลที่กรีดออกมาและทุกคนเนี่ยกลับบ่นงึมงำงึมงำกับไมค์ของตัวเองอยู่อย่างไม่สนใจใยดีเลยและทันใดนั้นเองจู่ๆอีกคนหนึ่งก็ได้กรีดออกมาอย่างดังเช่นกันและอีกสองคนก็ได้โหยหวนออกมาและทำการฉีกกระดาษฉีกหนังสือก่อนที่จะเอาไปละเลงของเสียของตัวเองและเอามาป้ายที่กล้องมาติดที่กล้องจนทำให้ทีมผู้วิจัยเนี่ยไม่สามารถเห็นการเคลื่อนไหวและเห็นอะไรต่างๆในห้องนั้นได้เลยนั่นเองครับและหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยทางทีมผู้วิจัยเขาก็ได้ทำการปรึกษากันอย่างเร่งด่วนว่าเราจะเอายังไงกันดีเราจะยกเลิกการทดลองครั้งนี้และทำการนำคนเหล่านั้นออกมาไหม ปรากฏว่าปรึกษากันไปปรึกษากันมาผลสรุปนั่นก็คือพวกเขาก็ต้องทำการทดลองครั้งนี้ต่อนั่นเองครับและหลังจากที่ได้มีการปรึกษาหารือกันและจะทำการทดลองต่อเนี่ยเขาก็ได้มาทำการวัดระดับออกซิเจนในเลือดและวัดอัตราการเต้นของหัวใจของห้าคนนั้นว่าทั้งห้าคนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่ทั้งห้าคนนั้นเกิดเหตุโวยวายไปก็ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นเลยและทางทีมผู้วิจัยเนี่ยก็ไม่สามารถส่องกล้องมองเข้าไปในห้องได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งผลที่เขาวัดออกมาได้นั่นก็คือระดับออกซิเจนในเลือดของผู้ทดลองทั้งหมดนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่แต่มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ระดับออกซิเจนในเลือดของเขาเนี่ยกลับลดน้อยลงพร้อมกับอัตราการเต้นของหัวใจเขาเนี่ยก็ลดถอยลงไปเช่นกันแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องทำการทดลองต่อไปและเขาคิดว่าก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคิดว่าคนเหล่านั้นน่าจะได้รับผลกระทบของยาซะมากกว่านั่นเองครับและพอเวลาผ่านไปกว่าอีกห้าวันนั้นทีมผู้วิจัยเนี่ยเขาก็เริ่มตังหงิดใจแล้วว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นและมันไม่น่าใช่เรื่องปกติแน่นอนพวกเขาเลยได้ทำการตัดสินใจในการที่จะหยุดการทดลองครั้งนี้และเข้าไปตรวจสอบดูว่าทั้งห้าคนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าโดยการเข้าไปตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องทำการปิดแก๊สปิดการให้ยาตรงนี้ให้ถึงระดับที่ศูนย์ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เป็นการปลอดภัยต่อทีมที่เข้าไปสำรวจด้วยแต่จู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมผู้วิจัยเนี่ยได้ปิดการให้แก๊สยาตัวนี้ไปเพียงไม่กี่วินาทีจู่ๆก็มีเสียงร้องดังขึ้นมาจากในห้องนั้นพร้อมกับเสียงพูดออกมาจากในไมค์ว่าไม่ไม่ อย่า อย่าเอาแก๊สของพวกเราไป เปิดแก๊สมาเปิดแก๊สให้พวกเราเดี๋ยวนี้ซึ่งทีมผู้วิจัยทุกคนที่ได้ยินเสียงตอบกลับมาตรงนั้นเขาถึงกับตะลึงกับคำตอบที่ได้มาและพวกเขารู้เลยว่ามันจะต้องเกิดเหตุที่ไม่ปกติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถดูกล้องวงจรปิดได้นั่นเองครับและหลังจากที่ทีมผู้วิจัยเนี่ยเขาได้ปรับระดับแก๊สจนถึงตัวเลขศูนย์แล้วเขาจึงได้เปิดประตูเข้าไปในห้องปิดตายที่มีการทดลองนั้นอยู่ปรากฏว่าสิ่งแรกที่พวกเขาเห็นหลังจากที่เปิดประตูเข้าไปนั้นนั่นก็คือมนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วนั่นเองครับและที่สำคัญไปกว่านั้นหลังจากที่เขาตรวจสอบดูในห้องนั้นปรากฏว่าเขาเจอผู้ทดลองเพียงแค่สี่คนส่วนอีกคนหนึ่งตรวจสอบไปตรวจสอบมากลับพบว่าคนคนนั้นกลายเป็นอาหารให้กับสี่คนแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งตรงนี้นี่ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลยครับและหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทีมวิจัยเขาได้ทำการเข้าไปตรวจสอบนั้นจู่ๆหนึ่งในสี่ผู้ทดลองที่อยู่ในห้องนั้นเขาก็พุ่งออกมาจากมุมห้องและเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงจนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเสียชีวิตไปถึงสองคนและทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้ยาสลบอย่างรุนแรงกับผู้วิจัยทั้งสี่คนนั้นเพื่อที่ว่าจะได้คุมสถานการณ์ให้ได้แต่ยาสลบตรงนั้นเนี่ยกลับใช้ได้เพียงไม่นานผู้วิจัยเหล่านั้นเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาทีละคนทีละคนทีละคนโดยสองคนแรกนั้นที่ฟื้นออกมาก็มีอาการโวยวายและดิ้นทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลาทีมผู้วิจัยเขาเลยได้ทำการอัดยาสลบเข้าไปอีกจนทำให้ผู้ทดลองสองคนแรกนั้นรับยาไปเป็นจำนวนมากและทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนทำให้เสียชีวิตนั่นเองครับ ส่วนผู้ทดลองอีกสองคนที่เหลือเนี่ยเขาก็มีอาการคล้ายๆกันเลยนั่นก็คือสองคนนี้เนี่ยมีอาการคล้ายๆกับคนที่มีอาการคึกอยู่ตลอดเวลาและสติเนี่ยฟั่นเฟืองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วระดับออกซิเจนในเลือดของสองคนนี้เนี่ยเปรียบเทียบได้กับคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆได้เลยหรือระดับออกซิเจนในเลือดของสองคนนี้มีมากกว่าคนปกติมากกว่า สามถึงสี่ เท่าเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าแปลกใจสำหรับทีมผู้วิจัยมากๆและทีมผู้วิจัยเนี่ยเขาก็ได้อัดยาสลบเข้าไปให้กับสองผู้ทดลองเหล่านี้อีกแต่สองผู้ทดลองเหล่านี้กลับไม่หลับและปฏิเสธยาเหล่านั้นพร้อมกับพูดออกมาด้วยว่าถ้าต้องการที่จะผ่าตัดพวกเราต้องการที่จะเห็นอะไรภายในตัวพวกเราไม่ต้องลงยาชาหรือยาสลบให้เราพวกเราชอบซึ่งทางทีมผู้วิจัยหลังจากที่ได้ยินคำตอบนั้นออกมาเขาก็ได้ตกใจพร้อมกับหลุดคำพูดหนึ่งออกมาหนึ่งประโยคนั่นก็คือพวกคุณเป็นตัวอะไรกันแน่ซึ่งแน่นอนครับว่าสองผู้ทดลองที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ตอบสวนกลับมาอย่างทันทีเลยคือจำพวกเราไม่ได้เหรอทำไมพวกแกลืมพวกเราไวจังพวกเราคือความคลุ้มคลั่งที่ซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนดิ้นทุรนทุรายอยากมีอิสรภาพตามสัญชาตญาณพวกเราคือสิ่งที่พวกเจ้าหลบหนีไปนอนในบนเตียงทุกคืนแต่พวกเรากลับต้องตื่นอย่างเลี่ยงไม่ได้พวกเราคือสิ่งที่พวกเจ้าสะกดให้นิ่งงันและกดพวกเราไว้ในยามที่พวกเจ้าหลับไหลไม่สามารถเข้าไปอยู่ในจุดที่พวกเจ้าอยู่ได้นั่นไงจำไม่ได้เหรอและหลังจากที่ได้สิ้นสุดประโยคคำพูดนั้นจู่ๆก็ได้มีทีมผู้วิจัยคนหนึ่งตกใจและได้ทำการคว้าปืนมาทำการยิงใส่สัตว์ประหลาดสองผู้ทดลองคนนั้นจนทำให้สองผู้ทดลองนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเองแต่ก่อนที่หนึ่งในสองผู้ทดลองนั้นจะสิ้นใจตายเขากลับงึมงำออกมาว่ากำลังจะได้เป็นอิสระแล้วและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของรัสเซีย sleep experiment หรือว่าการทดลองอดนอนของประเทศรัสเซียในสมัยก่อนนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามเหมือนเดิมเหมือนทุกคลิปว่าพี่เอฟคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยคนเราสามารถอดนอนได้ถึงสิบห้าวันและถ้าเกิดเราอดนอนแบบนั้นได้เราจะมีอาการแบบนี้และรูปร่างเปลี่ยนไปแบบนี้หรือเปล่าครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในตอนแรกที่ผมหาข้อมูลไปเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเชื่อเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่พอหลังจากหาข้อมูลไปหาข้อมูลมาและเปรียบเทียบกับหลักความเป็นจริงแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นไปได้ทั้งเรื่องจริงและเรื่องที่แต่งขึ้นได้ทั้งคู่เลยครับคือถ้าพูดง่ายๆให้เห็นภาพเนี่ยมนุษย์เราทั่วไปแล้วสามารถอดนอนได้เต็มที่แบบไม่หลับไม่นอนเลยได้ไม่เกินสามวันถ้ามากกว่านั้นแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นทั้งอาการประสาทหลอนไม่ว่าจะเป็นทั้งอาการคลุ้มคลั่งหรืออาการอะไรก็แล้วแต่และตามบันทึกเนี่ยเขาว่ากันว่าคนเราสามารถอดนอนได้เต็มที่ไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด คืนถ้าเกินเจ็ดคืนไปแล้วมีบันทึกของการทดลองไว้นั่นก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่อดนอนเกินเจ็ดวันทุกคนเสียชีวิตหมดเลยครับซึ่งแน่นอนว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเหล่านั้นจะอดนอนได้มากถึงสิบห้าวันแต่มันก็เป็นไปได้อีกเช่นกันเพราะว่าถ้าเกิดการทดลองที่มียากระตุ้นประสาทที่ทำให้คนเนี่ยสามารถตื่นตัวได้ตลอดเวลาอยู่มันก็อาจจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้แต่อาจจะอยู่ในโหมดของคลุ้มคลั่งหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าสัญชาตญาณภายใต้จิตใต้สำนึกนั่นเองซึ่งถ้าเกิดใครเคยศึกษาจริงๆจะรู้ว่ามนุษย์เราก็เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์เหมือนกันฉะนั้นแล้วถ้าเราอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ร่างกายเราก็จะดึงสิ่งที่อยู่ใต้จิตสำนึกของเราออกมานั่นก็คือสัญชาตญาณดิบของเราจนทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่และเรากลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายกลายเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เราไม่สามารถบอกได้นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมเลยบอกว่าผมไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่งแต่ถ้าเอาเปอร์เซ็นต์ในมุมมองส่วนตัวที่ผมเชื่อผมเชื่อเรื่องนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองการอดนอนของประเทศรัสเซียในสมัยก่อนหรือรัสเซีย sleeping experiment คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและคิดว่าคนเราสามารถอดนอนได้ถึงสิบห้าวันหรือไม่แต่ละคนคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยแล้วกันนะครับและอย่าลืมว่าเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเคารพความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนดังเช่นทุกๆคลิปด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันรักกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราในสัปดาห์หน้าและคลิปต่อๆไปและอย่าลืมถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ผมรวบรวมข้อมูลอะไรมาลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไปด้วยเช่นกันนะครับและวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปู